ทุกคนรู้ไหมคะ
คนหนึ่งคนจะสร้างปริมาณขยะถึงวันละ หนึ่ง กิโลกรัมต่อคนต่อวัน
ใน หนึ่งร้อย คนคิดเป็น หนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อวัน
และประชากรในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามมี ห้าหมื่นสองพัน คนเศษ
นั่นเท่ากับว่าจะมีขยะที่ต้องไปกำจัดกว่า ห้าหมื่นสองพัน กิโลกรัมต่อวัน ส่งผลกระทบตามมามากมาย ทำให้สูญเสียงบประมาณในการกำจัด ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน เกิดมลพิษ ดังนั้นเรามาช่วยกันลดปริมาณขยะ ด้วยการคัดแยกขยะ และนำไปทิ้งในถังให้ถูกประเภท
ขยะเปียก ขยะเศษอาหาร หรือขยะที่ย่อยสลายได้ เช่น ผัก ผลไม้ เศษอาหาร ใบไม้ บรรจุภัณฑ์จากธรรมชาติ ขยะประเภทนี้มีถึงร้อยละ ห้าสิบ ให้แยกใส่ถังสีเขียว เพื่อนำไปทำปุ๋ยหมักหรือน้ำหมักชีวภาพ
ขยะรีไซเคิล ขยะที่นำกลับมาใช้ได้ เช่น ขวดพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง กระดาษ เศษเหล็ก ท่อ พี วี ซี ขยะประเภทนี้มีถึงร้อยละสามสิบเจ็ด ให้แยกใส่ถังสีเหลือง เพื่อนำไปรีไซเคิล หรือขายสร้างรายได้
ขยะทั่วไป ขยะที่นำกลับมาใช้ไม่ได้ หรือขยะมูลฝอยทั่วไป เช่น โฟม ฟอยล์ ถุงพลาสติก ขยะประเภทนี้มีถึงร้อยละ สิบสอง ให้แยกใส่ถังสีน้ำเงิน เพื่อนำไปฝังกลบต่อไป
ขยะพิษ ควรคัดแยกทิ้งจากขยะประเภทอื่นๆ เช่น หลอดไฟ แบตเตอรี่มือถือ ถ่านไฟฉาย สเปรย์ฆ่าแมลง ขยะประเภทนี้มีถึงร้อยละหนึ่ง ให้แยกใส่ถังสีส้ม ที่เทศบาลเมืองมหาสารคามได้กำหนดตั้งในแต่ละชุมชน เพื่อให้เทศบาลนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี
คัดแยกขยะเป็นเรื่องง่าย เริ่มต้นได้ด้วยตัวเรา เย้
เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมเวลา เก้านาฬิกาที่ชุมชนนาควิชัย สาม หลังวัดป่าโนนแท่น นายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้งานสาธารณูปโภคสำนักการช่าง ลงพื้นที่แก้ปัญหาน้ำท่วมขัง หลังวัดป่าโนนแท่นชุมชนนาควิชัย สาม เพื่อช่วยในการระบายน้ำไหลให้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น สืบเนื่องจากนายสายัณห์ ภิรมย์กิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามได้วางนโยบายการบริหารงานในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมขังประกอบกับช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนทำให้บริเวณหลังวัดป่าโนนแท่นชุมชนนาควิชัยสามเกิดน้ำท่วมขังทำให้ประชาชนที่อาศัยภายในชุมชนได้รับความเดือดร้อนการสัญจรไปมาลำบากเทศบาลเมืองมหาสารคามได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจากกรณีดังกล่าว จึงได้ลงพื้นที่แก้ปัญหาเป็นการเร่งด่วนโดยนำเจ้าหน้าที่งานสาธารณูปโภคสำนักการช่างออกแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังบริเวณหลังวัดป่าโนนแท่นชุมชนนาควิชัยสามจากการลงพื้นที่แก้ปัญหาพบว่าสาเหตุที่ท่อระบายน้ำไหลไม่สะดวกเกิดจากวัชพืชขึ้นปกคลุมทางไหลของน้ำทำให้การไหลของน้ำล่าช้าจึงทำให้เกิดน้ำท่วมขังบริเวณดังกล่าวเทศบาลเมืองมหาสารคามจึงได้นำเจ้าหน้าที่งานสาธารณูปโภคสำนักการช่างออกเปิดทางน้ำกำจัดวัชพืชที่ขึ้นกรีดขวางทางไหลของน้ำทำให้น้ำไหลได้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นเพื่อบรรเทาความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนต่อไปดังนั้นหากพี่น้องประชาชนมีความเดือดร้อนด้านสาธารณูปโภคสาธารณูปการเช่นถนนชำรุดไฟฟ้าสาธารณะขัดข้องท่อระบายน้ำอุดตันหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่เกิดความปลอดภัยสามารถแจ้งได้ที่สำนักการช่างเทศบาลเมืองมหาสารคามเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด สอง ห้า ห้า เจ็ด สาม แปด ต่อ หนึ่ง สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม หรือ เฟซบุ๊ก เทศบาลเมืองมหาสารคาม และ ไลน์ ร้องทุกข์เทศบาลเมืองมหาสารคามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม เวลา แปด นาฬิกาที่สมาคมคนตาบอดชาวอีสาน สาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้านหนองโน ตำบลหนองโน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานพิธีทำบุญครบรอบ สี่สิบ ปี ของการก่อตั้งสมาคมคนตาบอดชาวอีสาน และสมทบทุนสร้างบ้านพักผู้สูงอายุ และอาคารอเนกประสงค์ โอกาสนี้นายสายัณห์ ภิรมย์กิจปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้พันจ่าเอกอำนาจล้ำชัยภูมิ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป ร่วมเป็นเกียรติพิธีดังกล่าวด้วย สืบเนื่องจากสมาคมคนตาบอดชาวอีสาน เดิมก่อตั้งเป็นชมรมคนตาบอดชาวอีสาน เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้จดทะเบียนเป็นสมาคมคนตาบอดชาวอีสาน จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลา สี่สิบ ปี สมาคมคนตาบอดชาวอีสานเป็นองค์กรของคนตาบอด เพื่อรองรับโครงสร้างและการขยายตัวในแต่ละด้าน มีสวัสดิการให้แก่สมาชิก อาทิ ด้านการศึกษา ด้านอาชีพ ด้านการมีส่วนร่วมของสมาชิก ให้ได้รับการบริการด้านสาธารณูปโภค สาธารณูปการขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง มีมาตรฐานตลอดจนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดชาวอีสานให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน โดยจากสถิติคนตาบอดในประเทศไทยมีจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันสิบสี่ คน และปัจจุบันคนตาบอดผู้สูงอายุมีจำนวนมากขึ้น ในส่วนสมาคมคนตาบอดชาวอีสานขณะนี้มีสมาชิกไม่น้อยกว่า สามพันห้าร้อย คน และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความตระหนักถึงความสำคัญของคนตาบอดหรือผู้พิการทางสายตา ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี สมาคมได้มีการจัดประชุมสมาชิกสามัญประจำปี และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวาระครบรอบ สี่สิบ ปี การก่อตั้งสมาคม สมาคมได้จัดกิจกรรมทำบุญและกิจกรรมสมทบทุน เพื่อสร้างบ้านพักผู้สูงอายุและอาคารอเนกประสงค์ ให้มีขนาดใหญ่เพียงพอต่อจำนวนสมาชิกที่เพิ่มขึ้น และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้นำองค์กร คณะกรรมการ บุคลากร และสมาชิกของสมาคม พร้อมทั้งอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับสมาชิกผู้ล่วงลับ โดยกิจกรรมสำคัญของปีนี้ ผู้เข้าร่วมทำบุญและสมทบทุน จะได้รับมอบเหรียญหลวงปู่แสน ปสันโน รุ่นแสน เมตตาบารมี หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี รับน้ำมนต์วัตถุมงคลจากหลวงปู่หนูอิน กิตติสาโร วัดป่าพุทธมงคล และพระอาจารย์สุริยัน โสสปัญโย วัดพุทธวนาราม และรับฟังปาฐกถาเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคาม นายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมการจัดทำแผนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีรองปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการสำนักกอง หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล ร่วมการประชุมดังกล่าวด้วยตามที่เทศบาลเมืองมหาสารคามได้รับอนุมัติเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมทั้งประกาศใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งในส่วนรายจ่ายที่เป็นโครงการพัฒนาทั้งหมดในเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย จะต้องจัดเป็นแผนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ เพื่อแสดงถึงรายละเอียด แผนงาน โครงการพัฒนา และกิจกรรมที่จะดำเนินการจริงทั้งหมดในพื้นที่ของเทศบาลเมืองมหาสารคาม ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ฉบับที่สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หมวด ห้า ข้อ ยี่สิบหก เพื่อให้การจัดทำแผนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยถูกต้องตามระเบียบ และเพื่อเป็นการวิเคราะห์สถานะการคลังของเทศบาล ให้สอดคล้องกับการดำเนินโครงการจริง พร้อมทั้งรับมอบนโยบายจากผู้บริหารเรื่องการกำหนดห้วงเวลาตามโครงการของแผนการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เทศบาลเมืองมหาสารคามจึงได้จัดประชุมการจัดทำแผนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้น เพื่อรับทราบ อาทิ เรื่องสรุปจำนวนโครงการและงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานะการเงินการคลังในไตรมาสแรก ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระเบียบหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องในการจัดทำแผนการดำเนินงาน ข้อแนะนำในการกำหนดห้วงเวลาการดำเนินโครงการในแผนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้การดำเนินการถูกต้องตามระเบียบแบบแผนต่อไป เมื่อวันที่ แปด ตุลาคมเวลา เก้านาฬิกาที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานพิธีมอบทุนสนับสนุนการศึกษา มูลนิธิคุณพุ่ม โดยมีนายทวัช ชุริมน ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคามกล่าวรายงาน โอกาสนี้นายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้ดร.สิริชัยสิริปลาย รองปลัดเทศบาลร่วมพิธีดังกล่าวด้วย สืบเนื่องจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดี ได้ทรงมีพระเมตตาประทานทุนให้แก่ผู้พิการซึ่งมีฐานะยากจนและขาดโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อให้เด็กพิการได้รับการพัฒนาศักยภาพและได้รับการศึกษาที่ตรงตามความต้องการจำเป็นพิเศษเฉพาะบุคคล สำหรับจังหวัดมหาสารคามทรงประทานทุนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ ทุน ทุนละ ห้าพัน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หกแสนห้าหมื่น บาท นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ และสร้างความปลื้มปิติแก่ผู้ปกครองเด็กพิการที่ได้รับประทานทุนอย่างหาที่สุดมิได้ โดยกิจกรรมประกอบด้วย นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามประธานในพิธี ถวายคำนับพระรูป เปิดกรวยกระทงดอกไม้ ประธานยืนประจำแท่น รับคำกล่าวรายงานจากนายธวัช คุริมน ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคามกล่าวรายงาน และเบิกตัวผู้รับประกันทุนเข้ารับเบื้องหน้าพระรูป ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ประธานในพิธีอ่านพระดำรัส ถ่ายภาพร่วมกันเป็นเสร็จพิธีทั้งนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ได้ทรงมีพระดำรัสแก่ผู้ที่รับทุนการศึกษาว่าข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีแก่ผู้ที่ได้รับทุนการศึกษาจากมูลนิธิคุณพุ่ม ขอให้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับบุตรหลานที่มีความต้องการพิเศษ เพื่อให้เด็กกลุ่มนี้ได้รับการพัฒนาศักยภาพและสามารถช่วยเหลือตนเองได้การพัฒนาบุตรหลานควรพัฒนาอย่างต่อเนื่องทุนการศึกษาจึงเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาภาระท่านระดับหนึ่ง เด็กพิการจะมีศักยภาพและช่วยเหลือตนเองได้มากน้อยเพียงใด ย่อมขึ้นอยู่กับพ่อแม่ผู้ปกครอง ข้าพเจ้าขอให้กำลังใจทุกท่าน ให้มีความอดทน มุ่งมั่น ในการพัฒนาบุตรหลาน เพื่อให้มีศักยภาพและอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมเวลา สิบนาฬิกาที่ห้องประชุมลีลาวดี ศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม นายธรรมนูญแก้วคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมคัดเลือกผู้แทนปลัดเทศบาลในระดับจังหวัด เพื่อเป็นตัวแทนคัดเลือกผู้แทนปลัดเทศบาล ในคณะกรรมการกลางพนักงานเทศบาลหรือกทโอกาสนี้นายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามร่วมการประชุมดังกล่าวด้วยโดยกรรมการที่มาจากปลัดเทศบาลในคณะกรรมการกลางพนักงานเทศบาลหรือกทพ้นจากตำแหน่งเนื่องจากครบวาระการดำรงตำแหน่งจำนวนสามคนคือ หนึ่ง นายสุนทรสุวรรณพร ปลัดเทศบาลตำบลท่ามะขาม จังหวัดกาญจนบุรี สอง นายศักดิ์พงษ์ธรรมอาชวกุล ปลัดเทศบาลตำบลบางงา จังหวัดลพบุรี สาม นายขนองพลเพชรรื่น ปลัดเทศบาลเมืองวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้วกระทรวงมหาดไทยจึงได้กำหนดให้มีการคัดเลือกกรรมการผู้แทนเทศบาลในคณะกรรมการกลางพนักงานเทศบาลหรือกท ที่มาจากปลัดเทศบาลในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุม ห้าห้าศูนย์หนึ่ง อาคาร ห้า ชั้น ห้า กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ดังนั้นจังหวัดมหาสารคามจึงจัดประชุมคัดเลือกผู้แทนปลัดเทศบาลในระดับจังหวัดจำนวน สาม คน เพื่อเป็นตัวแทนในการคัดเลือกกรรมการผู้แทนปลัดเทศบาลในคณะกรรมการกลางพนักงานเทศบาลหรือกท.
โดยหลังจากที่ฝ่ายเลขานุการตรวจสอบองค์ประชุมครบแล้ว ปรากฏว่ามีปลัดเทศบาลมาประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนปลัดเทศบาลในจังหวัดมหาสารคามซึ่งครบองค์ประชุม และที่ประชุมได้ดำเนินการคัดเลือกตามหลักเกณฑ์และวิธีการแห่งการประกาศคณะกรรมการมาตรฐานการบริหารงานบุคคลท้องถิ่นลงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และฉบับแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง คือชื่อที่เสนอต้องมีผู้รับรองไม่น้อยกว่าสองคน ผู้ถูกเสนอชื่อต้องอยู่ในที่ประชุม และต้องให้ความยินยอม และถ้ามีชื่อที่เสนอเพียงสามคน ถือว่าได้รับคัดเลือกโดยไม่ต้องลงคะแนน ทั้งนี้ที่ประชุมได้เสนอชื่อปลัดเทศบาลจำนวนสามคนประกอบด้วย หนึ่ง นายสายเย็นพิรมกิจปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม สอง นายมานพนนศรีลาดปลัดเทศบาลตำบลท่าขอนยาง สาม นายรักชาตินาวรัตน์ปลัดเทศบาลตำบลนาดูน ทั้งนี้จึงถือได้ว่าปลัดเทศบาลทั้งสามคนได้รับเลือกโดยไม่ต้องลงคะแนน และได้เป็นผู้แทนปลัดเทศบาลในระดับจังหวัด เพื่อเป็นตัวแทนในการคัดเลือกกรรมการผู้แทนปลัดเทศบาล ในคณะกรรมการกลางพนักงานเทศบาลหรือกทต่อไป
สามนะครับเข้าไปคัดเลือกกองกลาง นะครับเนื่องจากตัวแทนกองกลางของเราที่ที่ผ่านมาเราก็จะเห็น เห็นหลายยุคหลายสมัยนะครับว่าพอเลือกไปแล้วเนี่ยติดต่อไม่ได้ เวลาเรามีปัญหาเนี่ย ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวแทนที่จะไปสู้แทนพวกเรานะครับคราวนี้หลังจากหลังจากมีการ ปิดประชุมคัดเลือกแล้วก็จากพวกเราขอเวลาคุยกันสักนิดนึงครับว่าเรา เราจะหารือกันว่าเราจะเลือกตัวแทนแบบไหน เราจะลงเป็นตัวแทนไหมถ้าไม่ลงเราจะเลือกแบบไหนเพื่อที่ทาง พี่น้องชาวเทศบาลเนี่ยจะได้มั่นใจว่าตัวแทนที่เราเข้าไปเลือกเนี่ยได้ตัวแทนของเราจริงๆนะครับ ครับขอบคุณท่านประธานครับ
โดยงานจริงๆถ้าได้พวกเราเป็นตัวแทนอยู่ในกองกลาง ก็ก็จะเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับ เราก็เดี๋ยว
เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมบุษราคัม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมคณะทำงานตรวจรับรอง มาตรฐานสถานกักกันโรคแห่งรัฐจังหวัดมหาสารคาม โอกาสนี้นายสายเย็นพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้นายโกภัสสมสารองปลัดเทศบาลร่วมการประชุมดังกล่าวด้วย ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันมีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ทั่วโลก โดยรัฐบาลได้ออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม กำหนดให้เป็นโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เป็นโรคติดต่ออันตราย ประกอบกับจะมีการเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักร จึงจำเป็นต้องกำหนดมาตรการ เพื่อให้สอดคล้องกับความสามารถในการจัดการคัดกรองของพนักงานเจ้าหน้าที่หรือเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ ตามมาตรการป้องกันโรค เพื่อควบคุมโรคและป้องกันไม่ให้เกิดการระบาดระลอกใหม่ในประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ จังหวัดมหาสารคามจึงได้จัดประชุมคณะกรรมการตรวจรับรองมาตรฐานสถานกักกันโรคแห่งรัฐ จังหวัดมหาสารคามขึ้น เพื่อรับทราบนโยบายรัฐบาลที่จะเปิดให้มีการผ่อนปรนการเดินทางเข้าประเทศให้มากขึ้น ในช่วงปลายปีนี้ จึงทำให้อาจมีประชาชนเดินทางเข้าประเทศมากขึ้น ทำให้สถานที่กักกันที่รัฐจัดไว้ให้มีไม่เพียงพอ จึงได้กำหนดให้ทุกจังหวัดมีการจัดเตรียมสถานที่กักกันไว้รองรับการเดินทางเข้าประเทศดังกล่าว สำหรับเกณฑ์สถานที่ควบคุมโรคแห่งรัฐทางเลือก สิบสี่ วัน ประกอบด้วย หก หมวด คือ หมวดที่ หนึ่ง โครงสร้างอาคารและวิศวกรรม หมวดที่ สอง บุคลากร หมวดที่ สาม วัสดุอุปกรณ์สำนักงาน หมวดที่ สี่ ยาเวชภัณฑ์ อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคล หมวดที่ ห้า การจัดสิ่งแวดล้อมและเป็นมิตรกับชุมชน